สวัสดีค่ะ ชิวชิว Sunday นะคะวันนี้เนี่ยพี่มาให้2คำศัพท์นะคะ ที่น้องๆห้ามไปสอบเลย ถ้าไม่รู้จัก2คำนี้นะคะ เพราะว่า2คำนี้เนี่ยน้องๆจะเจอตลอดแน่นอน ตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ที่ ดอยช้างนะคะทุกๆคนพาทุกๆคนมาชมวิวนะคะ ดอยช้างนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหอากาศดีมาก คือมีแดดนะทุกคนมีแดดแต่ว่า เหมือนกับ แต่ว่ามันก็เย็นอยู่นะคะ คือมันเป็นแบบบนดอยนะคะ ตอนนี้ คือดอยสูงมาก คืออยู่ที่ดอยช้างนะคะ ก็พามาเที่ยวชมบรรยากาศต่างๆนะคะ วันอาทิตย์แบบนี้นะคะ วันหยุดก็ไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากนะคะ ฝึกทำข้อสอบก็ฝึกแบบชิลๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมาก อ่ะ อันนี้พามาชมวิวกัน คนเยอะมากเลยดูดิ เขาถ่ายรูปกันอะ คือว่า เย็นสบายมากนะคะ มีแดดนะ แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ มีลมมานะคะ โอเค อ่ะ พูดถึงคำศัพท์ของเราดีกว่านะคะ คำศัพท์สองคำที่พี่พูดถึงเนี่ยก็คือคำว่า customer แล้วก็คำว่า client นะคะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าสองคำนี้แปลว่าอะไร ส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือรู้กันแล้ว ยกเว้นคนที่ได้ประมาณแบบ200 300 อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย น้องๆอาจจะรู้จักคำว่า customer แต่น้องๆอาจจะไม่รู้จักคำว่า client นะคะ customer เนี่ยแปลว่าลูกค้านะคะ client ก็แปลว่าลูกค้า แต่วันนี้เนี่ยที่จะเอามาเล่าให้พวกเราฟังก็คือว่าสองคำนี้มันต่างกันยังไงนะคะ customer กับ client ต่างกันยังไง คือแบบนี้ค่ะ customer นะคะ ถ้าน้องๆจะใช้เนี่ยเขาจะใช้กับ เขาจะแปลว่าลูกค้าแต่ใช้กับสินค้าที่ใช้กับร้านที่มีแบบอารมณ์เหมือนมีหน้าร้าน มีสินค้า มีบริการ มีสิ่งของเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะคะ ให้เราซื้อนะ อย่างเช่น โอ้โห หัวใจมารัวมาก อย่างเช่น shop อย่างเงี้ย ใช้กับ shop ใช้กับ store นะคะ ใช้กับ มีอ่ะ เดี๋ยวดูวิวไปด้วย ใช้กับ shop ใช้กับ store ใช้กับ mall นะคะ แบบว่า mall ที่เป็นห้างสรรพสินค้า market นะคะ ใช้กับอะไรอีกอะ restaurant นะคะ คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะใช้คำว่า customer นะคะ เดี๋ยวตอนสิ้นไลฟ์เนี่ย พี่จะมีรางวัลมาแจกพวกเราด้วยนะ ถ้าพวกเราฟังความรู้สองคำศัพท์นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวลองทายคำตอบกันเข้ามานะคะอ่ะอันแรกก็คือว่าคำว่า customer เนี่ยเป็นลูกค้าที่ใช้กับหน้าร้านที่มันมีสินค้าและบริการเป็นชิ้นๆ ให้เราซื้อเลยนะคะ อย่างเช่นพวกคาเฟ่ shop market mall นะคะ Restaurant แบบนี้ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่า customer แต่คำว่า client ที่แปลว่าลูกค้าเหมือนกัน แต่ client เนี่ยจะใช้กับพวกสินค้าเฉพาะทาง หรือว่าเป็นเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะการให้คำปรึกษานะคะ อย่างเช่นพวก law firm นะคะบริษัทกฎหมายนะคะ accounting firm นะคะก็คือบริษัทเกี่ยวกับบัญชีนะคะ engineering company นะคะก็คือเกี่ยวกับวิศวกรรมนะคะหรือว่า consultant เกี่ยวกับ ที่ปรึกษาคนให้คำปรึกษาสวัสดีค่ะ แล้วก็พวกที่เป็น artist designer พวกนี้ลูกค้าของเขาเนี่ยจะใช้คำว่า client โอเคไหมอ่ะสรุปก็คือว่า customer ต้องใช้กับร้านที่มีสินค้าขายเป็นของเป็นชิ้นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้คำว่า client นะคะ ทีนี้สวัสดีค่ะ น้องแพรโอ้โห ส่งดาวมา 45 ดวง ขอบคุณมากนะคะ นี่ตอนนี้อยู่ที่ดอยช้างนะคะ โอ้โห ดูวิวซะก่อน คือมันค่อนข้าง คือมันมีแดดนะน้องๆแต่ว่ามันเย็นมากนะคะ ที่เชียงรายอากาศดีมาก แต่ก็ต้องระวังโควิดนะคะ ช่วงนี้ อ่ะคำถามสำหรับไลฟ์นี้นะคะ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยชิงรางวัลกัน เพราะว่าหลังๆมาพี่ไม่ค่อยได้แจกรางวัลเลยอยากจะแจกนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยู่คาเฟ่ชื่อว่ายาโยนะคะ นี่เป็นร้านที่มีพวกกาแฟต่างๆ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ และเดี๋ยวจะให้พวกเราทายว่าพี่จะต้องใช้คำศัพท์คำว่าอะไร นี้ดูสิ ดูสิ นี่ มีมุมนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน อันนี้ โอ้โห ถ้าเดินมาอีก2ก้าวนี่คือไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย นี่ มีชิงช้าด้วยนั่นจุดหวาดเสียว จุดหวาดเสียว เดี๋ยวเราจะต้อง มีรูปมุมนี้ สวัสดีค่ะ คิดถึงค่ะ โอเค อ่ะคำถามในไลฟ์นี้ของเรานะคะ ก็คือว่าพี่อยู่ร้านนี้ ลูกค้าในร้านนี้เนี่ยเรียกว่าอะไร customer หรือว่า client นะคะ พิมพ์คำตอบกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะแจกรางวัลกันนะคะ ใครที่พิมพ์คำตอบเข้ามานะ customer หรือ client โอเค น้องออฟตอบเข้ามาแล้วนะคะ เลิศมาก ได้รางวัลไปแล้วหนึ่งอ่ะ แต่ว่าไม่รู้คำตอบถูกไหม เดี๋ยวจะเฉลยทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะเฉลยตอนที่ เขียนโพสต์เย็นนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเฉลยว่าใครได้รับรางวัลบ้างแล้วเราควรจะใช้คำว่าอะไรนะคะ customer หรือว่า client นะคะ Happy Happy โอ้โหบีน่า น้องออฟ เลิศมากค่ะ อ่ะ ใครตอบได้ก็ตอบกันมาเลยว้าวว้าโอเค เดี๋ยวทักเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ ก็ Happy Sunday นะคะทุกคน ใช้เวลาวันหยุด Happy Happy บ๊ายบายค่ะ